เขาเรียกว่ารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ เราใช้น้ำซุปเนี่ยเราไม่ได้ใช้ผงชูรสเลย
อืม
เราใช้ความหวานจากหอมหัวใหญ่
อืม
จากโครงไก่นะคะ จากวัตถุดิบธรรมชาติล้วนๆจากหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รากผักชีพริกไทยสมุนไพรคือเราจัดเต็มมากๆนะคะ
ค่ะ
คือเราอยากมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดค้นสูตรขึ้นมาแบบไม่ใส่ผงชูรสแบบรักใสแบบสุขภาพคือทำเหมือนให้คนในครอบครัวทานอย่างเงี้ยค่ะ7
อืม
ปีแล้วค่ะในจังหวัดเชียงใหม่
7 ปีมีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี3สาขานะคะลูกค้าตอบรับดีมากๆนะคะ
อืม ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนมหิดลค่ะตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าอยู่ใกล้ๆสนามบินเลยค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งค่ะทุกคนเขาขายถ้วยละ30 บาทเองนะทุกเมนูเลยค่ะราคานี่คือมิตรภาพมากๆเลยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าไม่ต้องปรุงเลยเขาปรุงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะก็คือว่าเด็ดมากๆเลยไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนั่นก็คือร้านบัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ นะคะเมนูสั่งได้ตามนี้เลยนะคะมีทั้งต้มยำแห้งต้มยำน้ำนะคะแล้วก็ชามละ30 บาททุกเมนูเลยแล้วก็มีกากหมูถ้วยละ15เออเห็นเขาบอกว่ากากหมูเด็ดนะ
จุดเด่นของเรานะคะก็คือคิดว่า เขาเรียกว่ารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ เราใช้น้ำซุปเนี่ยเราไม่ได้ใช้ผงชูรสเลย
อืม
เราใช้ความหวานจากหอมหัวใหญ่
อืม
จากโครงไก่นะคะ จากวัตถุดิบธรรมชาติล้วนๆจากหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รากผักชีพริกไทยสมุนไพรคือเราจัดเต็มมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชามมันไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก
อืม
เราสามารถ ทานได้หลายๆชามอะค่ะ เส้นเล็กน้ำยำบะหมี่แห้งยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเส้นใหญ่น้ำใสเราสามารถทานได้หลากหลายในหนึ่งมื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราชอบแบบนี้ก็เลยอยากจะทำแบบนี้ให้เป็นเอกลักษณ์สำหรับร้านเราค่ะ
แล้วก็อร่อยแบบอร่อยโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะเพราะทางร้านปรุงให้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ น้ำยำของเรานี่คือทีเด็ดเลยนะคะ จะไม่ได้แบบเผ็ดโดดมากนะคะ แล้วก็
อืม
พริกน้ำส้มของเราเนี่ยดองเองนะคะใช้มะนาวนะคะ
เรา
เพราะว่าเราไม่อยากจะมีต้นทุนที่แบบว่าสวิงไปมาเรื่องของวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะนาวนี่คือราคาขึ้นก็ขึ้นแรงมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
และเป็นสูตรโบราณจริงๆนะคะ เป็นพริกน้ำส้มดองแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เราดองเอง
อืม
นี่ใสๆแบบนี้ทำใหม่ๆเลยนะคะ
นี่อื้อฮือ
ดองตามระยะเวลาของเรานะคะ
อืม
นี่แล้วก็ส่วนของถั่วลิสงนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องของเชื้อรา
ค่ะ
เพราะเราคั่วเองเม็ดใหญ่ๆเต็มเมล็ดเลยนะคะ รวมไปถึงพริกด้วย พริกเราก็คั่วเองทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะ
ผักสดของเราค่ะ ผักสดของเรานี่คือฟรีนะคะ สามารถที่จะตักได้เอง
อืม ค่ะ
ไม่เน้นปริมาณคือเต็มที่เลย แล้วก็ใช้แบบของดีนะคะ ออร์แกนิกด้วย ปลูกโดยไม่ใช้สารฟอกขาวอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ
อ๋อแล้วทางร้านมีดิลิเวอรีอะไรบ้างคะ
มี Delivery ของทาง Food Panda นะคะ แล้วก็ Grab นะคะ
ค่ะ
สามารถสั่งได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยต้องมาทานที่ร้านนะคะ
อืม นี เลย
จุดเริ่มต้นที่อยากขายก๋วยเตี๋ยวก็คือความเป็นแม่ค้าของเราตั้งแต่เด็กๆบ้านเราค้าขาย
อืม อืม
แล้วก็เชียงใหม่เนี่ยเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวสไตล์เนี้ยเป็นสไตล์ภาคกลางเนาะที่จริงมันไม่ใช่สไตล์เหนือเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเองแล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นความฝันนะคะที่เราอยากเปิดแบบนี้แล้วก็อยากให้คนในครอบครัวของเราได้ทานก่อนจนมันเกิดมาเป็นธุรกิจที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆเลยค่ะกับบัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืม อืม นะคะ อืม แล้วก็มีตับมีไส้หมูสับ หมูชิ้นนะคะลูกชิ้นอืม อืม อืม ดูอีกชามหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือปรุงไว้เลย ปรุงไว้เลยเนาะเพราะว่าถ้าลูกค้าเยอะเนี่ยเนาะจะไม่ทันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเครื่องปรุงเขาสวยงามมากๆนะ อุ๊ยอยู่ตรงนี้หอมน้ำซุปมากๆเลยค่ะ อืม นะคะ นี่ค่ะ อืม
บอกให้รอก่อนแป๊บนึง รอก่อนนะ
น้ำใสมีตับจ้า
ขอบคุณค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะ โมชอบตรงที่แบบน้ำเดือดๆนี่แหละค่ะ อืม อืมยอด
อันนี้น้ำใส โต๊ะ38นั่งยำรวม38
ต่อให้ดู ไปอ่านรีวิวนะคะเขาบอกว่าสั่งชามเดียวไม่เคยพอเลยนะทุกคนเพราะว่ามันอร่อยมากค่ะ ออกรัวๆเลยค่ะทุกคน
ชี้ได้นะครับ32ครับ
อืม นี่จ้ะทุกคนน่ากินไหม ทีมงานเพียบพร้อมเลยนะคะ น้ำเดือดๆ ร้านเขาเปิดมา7ปีแล้วค่ะ อืมสวัสดีคุณโบด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโบแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อโบนะคะ สุทธิวรรณตระกูลทองค่ะ เป็นเจ้าของร้านบัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ แล้วก็น้ำพริกพี่โบรุ่น3ด้วยค่ะ
อืม ที่มาของชื่อร้านนี่มายังไงคะ
ร้านบัวไหลใช่ไหมคะ บัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ชื่อบัวไหลเป็นชื่อคุณยายค่ะ ยายเลี้ยงโบมาค่ะ ตอนนี้ยายอายุ
อืม
96 ปีแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ยายไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเลย แล้วก็คิดค้นสูตรขึ้นมา คือเราอยากมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดค้นสูตรขึ้นมาแบบไม่ใส่ผงชูรสแบบรักใสแบบสุขภาพ
อืม
คือทำเหมือนให้คนในครอบครัวทานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือทำร้านขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ยายเลี้ยงเรามาก็เลยใช้ชื่อคุณยายแบบเพื่อความขลังเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
<laughs> ค่ะ
แล้วเราเอาสูตรมาจากไหนอะคะ
คิดเองหมดเลยค่ะ
คิดเองหมดเลยอืมแล้วก็คือชามละ30บาททุกเมนูเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มต้นปีแรกเนี่ยเราขาย25
อืม
บาทนะคะ แล้วก็ขยับมาสัก
อืม
2-3 ปีก็วัตถุดิบมันแพงขึ้นนะก็ขยับมา 28 บาท จนตอนนี้ประคองราคามากๆเลยนะคะชามละ
อืม
30 บาทค่ะ
ค่ะขายมากี่ปีแล้วคะ
7 ปีแล้วค่ะในจังหวัดเชียงใหม่
7ปีมีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี 3 สาขานะคะ มีที่นี่เป็นสาขาหลักนะคะ
อืม
สาขามหิดลค่ะ อยู่ใกล้สี่แยกสนามบินเชียงใหม่นะคะ แล้วก็จะมีสาขารวมโชคนะคะ
อืม
อยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวต้มยงนะคะ สายรวมโชค สายไปทางมอแม่โจ้นะคะ
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นสาขา W Mall ค่ะ อยู่ในปั๊มบางจากแถวๆเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆเลยค่ะมีเพจทุกร้านเลยค่ะ
อืม
ทุกสาขา
ค่ะใครใกล้ที่ไหนก็ตามไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากจะแนะนำให้มาทานมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะแล้วสำหรับผู้ที่สนใจอะค่ะมีขายแฟรนไชส์หรือว่าอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ เราขายแฟรนไชส์ด้วยนะคะทุกๆเขาเรียกว่าต่างจังหวัดเราก็ขายนะคะ
อืม
เพราะว่าเราจะมีเรื่องของการทำสัญญากันนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเงื่อนไขอะไรที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
อืม
ก็คือถ้าสนใจก็โทรมาถามได้ค่ะ 0863294156 เบอร์โบค่ะ
อืม อืม อืมสุดยอดมากๆเลยเห็นว่าที่ร้านนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีอย่างอื่นอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะโบเป็นแม่ค้าแบบชอบค้าขายมากๆเลยนะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ
มีกาแฟนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว อา
ชื่อว่าแบรนด์กาแฟมิลค์คัพจะอยู่ข้างๆกันเลย โอเลี้ยงเด็ดมาก
อืม
ชาไทยอร่อยมาก กาแฟสดของเราก็คือแบบ
อืม
อร่อยจริงๆ หอมแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
อืม
สามารถสั่งมาทานคู่กันกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆได้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีน้ำพริกด้วยใช่ไหมคะ
น้ำพริกนี่ก็เด็ดมากเหมือนกันค่ะ
<chuckles>
มีทั้งหมด 11 ตัว
ขายหลายอย่างเก่งเนาะ
ใช่ค่ะมีทั้งหมด
อืม
11 ตัวนะคะ น้ำพริก
อืม
แคบหมูจิ๋วนะคะ จะแบบเป็นซองมีน้ำพริกตาแดงนะคะน้ำพริกตาแดงแมงดา
ค่ะ อา อา
อันนี้คือสูตรเหนืออย่างที่บอกไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ มีน้ำย้อยนะคะ น้ำย้อยนี่เป็นนรกกุ้งปลากรอบสำหรับใครที่ไม่ทานหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
น้ำพริกปลาร้าสับจ้วงกับข้าวเหนียวก็เด็ดเลยนะคะ
อืม
นี
โอ้ไห่นเอานี่โอ้โฮ
นี่
ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะทุกคน แล้วที่นั่งเขาโอ่อ่ากว้างขวางนะคะ อืม น่ากินมาก สั่งหมูมาเพื่อความนัวเพื่อความฉ่ำอลังการยิ่งขึ้นนะคะ ชิมน้ำซุปนะคะ นี่โอ้โฮ เข้มข้น ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติมาดีอยู่แล้วนัวๆหวานๆหอมๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่ถ้าใครชอบเข้มข้นก็เติมได้แต่โมคือกินนี่คืออร่อยแล้วค่ะ อืม อืม อื้อฮือกากหมูเจียวค่ะ อืม หอมเหมือนเจียวเองที่บ้านเลยอะ texture ของเส้นนะคะเส้นบะหมี่เขาลวกมาได้พอดีเลยค่ะทุกคนเหนียวนุ่มไม่เละนะคะแล้วก็รสชาติอะค่ะปรุงมาพอดีเลยแบบ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกลมกล่อมเลยค่ะไม่ใช่แบบทำมารสกลางๆนะทำมาแบบอร่อยเลยอะค่ะแบบจัดจ้านเลยอะชอบมากแล้วคือไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นตับของเขานะชิ้นใหญ่นะ นี่ค่ะ อ๋อ อืม ไส้ค่ะทุกคนกินเลย อืม ไส้ไม่คาวแล้วก็ไส้นุ่มไม่เหนียว อร่อย กินกับกากหมูฟินมาก ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็มีนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีค่ะทุกคนใครชอบอะไรก็คือแบบครบเครื่องเรื่องก๋วยเตี๋ยวหมูทั้งต้มยำทั้งแห้งเลยนะนอกจากนี้นะคะเขายังมีน้ำด้วยนะ เนี่ยค่ะ โมสั่งเป็นโอเลี้ยงมา อื้อฮือ หอมชื่นใจละมุนละไม คือแบบรู้เลยว่าเขาพิถีพิถันทุกอย่างเลยในการทำอะ ที่โมกินนี่คือหอมถั่วหอมพริกอะไรมากเลยนะ สั่ง Delivery มีทุกค่ายเลยนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้สนามบินเลยนะ สาขามหิดลค่ะ ถนนมหิดล ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่นะ